ใครชนะ
มาค่ะน้องๆคนดูที่น่ารักทุกคน พี่จะพามาเล่น map ใหม่นะคะ ใน Roblox เหมือนเดิมเกม Roblox map นี้ชื่อว่า
ยิงตา
ยิงตาบอด
บอด
ซึ่งตอนนี้เราดูเขาเล่นอยู่นะคะ
โอ้โห
พี่เสน่ห์ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
พี่เสน่ห์ถูกยิง
โดนลุม
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยมันเริ่มหมุนแคบลงแคบลง แล้วเราจะเล่นได้ยังไงอะ เรารอป่ะ
ก็รอให้คนอื่นตายหมดเลย
อ๋อรอดูเขาเล่นก่อนนะคะ
ทำไมเขาเหมือนรู้เลยอะว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วมันเขามาอยู่กองกันอะ
อันนี้เราเล่นครั้งแรกนะคะน้องๆเขาเล่น
โอ้มันโดริงเดอเบูอร์
ด เขาเล่นก่อน เป็นตัวอย่างนะคะ
จะตายเยอะนะเนี่ย
ยิงตาบอดเหรออุ้ย
ไม่มีใครชนะ
อันนี้
การต่อสู้ครั้งสุดท้าย
โอ้กว้างมากเลยสองคนจะโดนกันไหมล่ะ
อ๋อเหลือสองคนเขาให้ฟันดาบ
เอาให้ตี ให้ต่อสู้กัน
เฮ้ยทำไม
ไม่ต่อสู้กันอ่ะใครจะชนะนะ
วงมันเริ่มแคบลงเนี่ย
อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ
มีใคร
อ้ายตกเอง แม่ก็กลัวเป็นเหมือนเขา โอ้โห คนที่ชนะเหรอนี่
ใช่
ตัวใหญ่แท้
ว้าวคุณแกอ้าว
มาเริ่มเลย
<laughs> วิ่งออกจากวงนี่หว่าเจอก็เลยตาย
ไปค่ะจะได้เล่นกับเขาไหมนี่ อยู่ไหนนี่ เข้ายังไงนี่
จะแอบดูแม่ด้วย
เกมเริ่ม
เกิมเริ่ม เกิมจะเริ่ม เกิมจะเริ่ม
เกมจะเริ่ม
เกิมจะเริ่ม
แม่ผมเป็น
ไปไหน
ออเทตีนะครับแม่ผมเด็กออเทตี
ผมจะแอบดูแม่ผมไม่ไปยิงแม่
เฮ้ย เอ้ยทำไมจะเข้ามาคนเดียวอ่ะ
ก็มันมีทุกคนมัน
อ๋อ มันให้มองเห็นคนเดียวเหรอ
ใช่ใช่
มันให้ เอ้ย กูไปอยู่ขอบนี่แหละน้อง
ผมเล็งไปขอบหนึ่งกว่าจะยิงโดนแม่
เอ้ย ก็มาดิ เฮ้ยอันนี้เรา
ห้ามออกกันนะ
โอเค โอเคอ้าย
เฮ้ยอยู่มุมเดียวกันสามคนเลยอ่ะ
เต็มเต็ม เต็มเต็ม
สามคนอ่ะ
ยิงกันไปได้หนึ่งสองโอ้
โอ้ยกูตายเลย
เอ้ ย
ยิงถูกคนโอ้สองคนอ้าว
เฮ้ยใครรอด
เราอยู่ด้วยกันสามคนเลยเมื่อกี้
ใครรอด เอา
มาแม่
เอาเหลือสองคนเหรอ
ไม่จะบรรทัดกับผมไหม
เอ้ยทำยังไงอะทำยังไง ต่อสู้ยังไงเนี่ย ต่อสู้ยังไง ต่อสู้ยังไง
ไปเลย
โอ้ย
เฮ้ยอย่าเกือบตกเกือบตก เฮ้ยเกือบตกเกือบตก แม่ตาย
ผมชนะ
โอ้เราอยู่ด้วยกันพร้อมกันสามมุมนะ
บังคับ บังคับยากมากค่ะน้อง
นี่ทุกคนไม่ต้องอิจฉานะผมชนะแล้วเย้ ทุกคน
สวัสดี
ครับผมเป็นคนกาก
ตายคนแรก
ผมเป็นคนกากที่สุดในโลกเลยโคตรกากเลยผมอะ ผมยอมแล้วนะว่าผมมันไม่เก่งเลย
ไปค่ะ สนุกมากค่ะน้องเดี๋ยวลองอีกค่ะ
ที่จริงมันเป็นการฟุก
เมื่อกี้เราอยู่มุมด้วยกันสามคนแล้วแม่อยู่มุมสุด
เฮ้ย ทำไมเหลือเดี๋ยว ทำไมเหลือ3คน แค่นี้ในห้อง
อ้าว
คนนี้หมดแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไร
เฮ้ย
ทำไมวงมันเล็กจังวะ
เฮ้ยทำไมวงเล็กยังมี3คนเหรอ เอามาลองดูนะคะน้องๆยิงใคร
แล้วพวกเราเหลือสามคน
3คนแม่ลูกนะคะ <laughs> ยิงกันเอง
คนมันหายไปไหนหมดอ่ะ
เฮ้ยแม่ ฉันโดน
ผมยิงถูกพี่
ผมยิงแม่ทำไมแม่ไม่ตายเลยแต่ยิงผมทำไมผมตายอ่ะ
มาแม่มาบรรทัดกัน
มันอาจจะเป็นแบบ เอาอีกแล้วนะครับเอาอีกแล้วอีกแล้ว
ก็มาเล่นขอบผมเล่นขอบ
เอ้ย
เอ้ย
เจสันทำแม่
เอ้ย เอ้ย
เจสันทำแม่อ้ายต่อย
เอ้ย เย้ ผมชนะตลอดเลยวะ จะได้
ทำไมเรามีแค่3คนเข้าไปไหนหมด
ทำไมคนยิงกูตายนัดเดียวอ่ะ
เอาไม่โอ้โหเจสันชนะสองตาติดสองตารวดนะคะน้องๆ
ตายภายในนัดเดียว
ว่าผมเป็นคนกากจริงๆเลย โอ้ที่จริงอาจจะฟุกแน่เลยไม่ฟุกอีกรอบหรอกผมว่า
มารอบนี้นะคะใครจะตายก่อนเพื่อนนะคะน้องๆ
มันฟุกเยอะเลย
ผมเริ่มจับใจความได้ละ
หวังว่าจะไม่ใช่ผม ผมขอตายก่อนเพื่อนอ่ะพูดจริง
เจสัน
จะตายกับเพื่อนผมจะดีใจมากเลยอ่ะ
โอ้แอคหาพ่อมึง
แอคนะ
ผมอยากตายก่อนเพื่อนครับ
เอามาลองดู
เพื่อนใครทุกคนมายิงผมดิ
<laughs> เดี๋ยวแต่งตั้งลำปืน
ผมพูดจริงนะมายิงผมเลย
เอ้ยตั้งลำปืนมันไม่ถูกเลยอ่ะอย่าว่านะ ได
ว้าย
้
พี่ตาย
เต็มเต็มอีกแล้ว
ทำไมไม่มีใครยิงผมเลยอ่ะ
เออ แม่ตายแน่
เอา
แม่ตาย
ผมชนะ
โอ้
พี่เลยถึงแม่ผมก็ปังเลย
เจสัน เจสัน3ตารวดแล้ว
วัดเถอะทำไมตอนนี้อยากแพ้มันไม่แพ้วะ
แอคทิปหายเลย
โอ้ แม่งเลย
เฮ้ยมันจะบอกว่าพี่กับแม่โง่
ไม่อ่ะผมโง่
เอามาใหม่
ทำไม เล็งคน
แม่ไม่เคยเล็งแบบ3คนใช่ไหมน่าต้องเล็งคนละใช่ไหม
เฮ้ยมาอีกแล้ว
ไม่แล้ว
ขออยู่ขอบเลยทุกคนมายิงขอบแล้ว ไม่รู้จะชนะไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ขอให้แพ้ ตานี้ถ้าแพ้จะดีใจมากเลย
ดูตรงนี้ผม
ฉันต้องโดนยิง2คนเอ้ยฉันอยู่กลางฉันว่าแล้ว
จะแพ้ไหม ไม่แพ้เลย
ฉันตายแน่
ผมก็จ้าตาติดนะ
ฉันตาย
แป้ง
ฉันตาย
เย้เย้แพ้ว่ะเย้
ฮะ โอ
เย้
้
เย้
จันเดชนะ
เย้ เย้
จันเดชนะแม่ตายว่าแล้วก็ต้องอยู่กลาง
กว่าจะแพ้
ตาย
ไอ้
ผมยิงสองเลยนะผมยิงสอง
เออ
กว่าจะแพ้
อยากไปเล่นกับคนอื่นอ่ะ
ไม่รอด เออคนอื่นทำไมไม่มีอ่ะ
ออกไปเถอะออกไปเล่นกับคนอื่นเถอะ
ผมใส่ปืนเลเซอร์แล้วนะแม่เล่นกับผมสองคนก่อน
น้อย อ้าว
เราต้องออกไปเล่นกับคนอื่นก่อน
มา
มาแล้วเอ้าได้ตีกันเลย มี2คนค่อยตีเลยนะน้องๆ
อะไร
ไม่เคยตีชนะสันสักที
ก็แม่มันอ่อนไง
ขอเหอะ
อ่อนอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เขาตียังไงฉันก็ตีเหมือนกันนะฉันก็จะไม่
ชิปบ็อกต้องกดชิปบ็อกครับ เนี่ย
ฉันแค่ขอชนะเถอะ
โอ้ยตกมา แพ้อีกแล้วเย้
นั่งลง
แพ้ สองครั้ง
เข้าตามผมเข้าตามผม
แพ้สองครั้งติดเลย
เอ้ยเพิ่งชนะตาเดียวน้องๆ
ผมเพิ่งแพ้สองตาเอง
ออกมาเข้าตามผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวพี่เข้า
ผมโคตร
ไปเลยค่ะพี่กับน้องสู้กันค่ะ
เชี่ยแม่งเลย
พี่กับน้องสู้กันค่ะ
แพ้กูเลยแกหนูกู
พี่กับน้องสู้กัน
ชีวิตจริงไม่แพ้กูหรอกในชีวิตจริงก็ไม่แพ้กูหรอกชีวิตจริงก็ไม่แพ้กูหรอก จ้า อย่ามุมหัวมุมหัว
โอ้ โหต่อสู้กัน
ว้า เออ
แคบลงแล้วแคบลง
เย้
ตายสอง
เย้
แต่ชี
สามครั้งแล้วเว้
นั่ง
วิตจริง
ย
ลงนั่ง
ไม่แพ้กูหรอก
นะ
โอเคเกมจะเล่น
ไปค่ะน้องๆหาห้องเจอเพื่อนๆหลายๆคนละ
แบบเยอะมากเลย
จะได้เล่นกับหลายๆคนจะได้ลุ้นๆหน่อยเล่น3คนแป๊บเดียวตายแล้ว
แป๊บเดียวตายหมดเลย
<laughs> มา
ผมได้ไปซื้อปืนใหม่ด้วยปืนเลเซอร์เป้งๆ
เอาเหรอซื้ออุ๊ยฉันไปอยู่ขอบฉันไปอยู่ขอบ
อุ้ยบอกโอ้โหผมอยู่ปืนเดี๋ยวมีปืนเลเซอร์อ่ะ
ฉันไปอยู่ขอบ เราไปอยู่ขอบนี้นะคะน้องๆแล้วก็นี่แบบนี้เลยนะคะเรารอว่าเราจะยิงถูกสักคนไหม อุ้ยมันมีเขามีเติม Robux ที่แบบเปิดเผยทุกคนด้วย
เฮ้ยไม่โดนเลย
อุ้ย
เฮ้ยแม่
อุ้ย
มีไม่โดนใครเลย
ผมเกือบถูกผม
แล้วไม่มีใครโยนยิงถึงแม่
จะโดนยิงไหมไม่ดูกันไม่โดน
เอาแม่โดน
เฮ้ยทำไมเจสัน
เอาไม่เห็นมีขีดแดงที่แม่เลยนะ
มันเขียวอยู่ตรงนี้เกือบแล้วไงจ๊ะ
เฮ้ยแม่ไม่โดนเธอเอ้ยไม่แล้วเหรอ เฮ้ยเธอไปอยู่ไหนเธอ
ผมอยู่ขอบ แมป
ต้องมีคนโกงแน่ถ้าจะเป็นอย่างนี้
แม่พูดแต่มีคนโกง
ดีนะนี่นะ
10 Robux เปิดเผยทุกคนอ้าวผมโดน
ไม่ผม
อ้าย
เต็มเต็มสองเลยอ่ะ
แม่ไม่โดนใคร
ขอให้คนนั้นถูกฆ่าก่อน
ไม่โดนอันนึงเปล่า
เจนดีอะไรวะโอ้ยแม่โดนหนึ่งนัดเต็มหัว
ป้าเอเจสันกาก
เอ้ยแม่ยิงโดนเขาตายเอ้ย
ผมโดนแต่ผมโดนน้อย
ผมตายในชีวิตจริงด้วย
เฮ้ยแม่ไม่ตายจะไปไหนต่อแม่จะไปไหนต่อ แต่ทางนี้นะคะน้องๆ
ไปเล่น obby เพื่อเงิน500ดีกว่า
ทางนี้นะคะน้องๆหวาดเสียว
มี เล่น obby แก้เบื่อด้วย
ผมไม่โดน
นี่เอ้ยไม่โดนใครเลย
โอ้ยดูหน้าดิโอ้
เอ้ยตัวผมอยู่นิ่งอะ
ซันเดย์
เต็มหน้าผมสองคนเลยอ่
ทำไม
เกือบซันเดย์ตายอุ้ยแม่โดนได้ไงวะ
ะ เอ้ยมันมีคนใช้ปืนเลเซอร์ด้วย
ก็ผมไงผมก็ใช้แต่
เดี๋ยวแม่โดนได้ไงเพราะไม่มีเลเซอร์มาที่แม่อะไรแต่แม่โดน
ตอนนี้ผมตายแล้ว
มันโดนนิดหน่อยเปล่า
งงมากเธอ เอาละคะฉันจะรอดหรือร่วง ฉันจะโดนไหม ไม่โดนเห็นไหมไม่มีอะไรนะแต่ว่าเวลายิงทำไมไม่โดนแม่วะ อ่ะโดนแม่ได้ไงเอาแม่ตาย งงมาก ทำไม เป็นอย่างนี้ เอาละค่ะน้องๆแล้วเขาก็ตบกันแล้วเขาตบกันแล้ว <laughs> เขาต่อสู้กันแล้ว
ต่อไปเราหาแบบอื่นกัน มาเล่นตานี้ตาสุดท้ายละ
แม่
เอาไม่จบคลิปเหรอ
พี่เนทำหนูอ่ะ
อีกรอบนึงพอเนาะอีกรอบนึงนะคะน้องๆน้องอยาก
ถอดเสื้อ ผมไม่ได้ดื้อเพราะผมเป็นเด็ก
รอคิวนะคะรอคิว
เดี๋ยวจะเริ่มขึ้นภายใน 3
ไอตัวสีฟ้ามันชนะ2รอบติดแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยตัวสีฟ้าเหมือนมันโกงนะ มันหัน
มันโหดหรือเปล่ามันเดาเก่งก็
ไม่เขามีเติม Robux มันจะเปิดเผยนะพี่ซันเดย์เห็นหรอ เห็นไหม
เออใช่
เออแล้วเขาก็ยิง
สนามพลัง
ผมเล็งพี่ตรงกลางเลย
แล้วก็แปลกตัวแม่ไม่โดนแต่เลือดแม่ลดได้ไงงง
ผมยืนตรงกลางเลยอะ
ตรงกลางมันก็โดนเต็มๆมาสิ
ไม่โดนเราดู
ผมยืนอยู่ขอบ
นี่ไงระหว่างกลาง
เฮ้ย 2-3 นัดบนหัวของฉัน
ผมเกือบถูกอะมีใครเลยไม่ได้ผมก็ไม่รู้
ผมอยู่ระหว่างกลางพอดีเลยแม่ดู
แม่ตายแล้วล่ะ 3-4 นัด
พี่ก็ตาย
ตาย
ว้าว ไอ้เจสันตายยัง
ยัง
ไม่มีผู้ชนะ
หมู
เบ
ตายก่อนเพื่อนเลยน้อง ไปดูเขา
พี่ชายใครพูดว่าพี่ชายจะโดนยิงไง
ไอคนที่มันพิมพ์ว่าโบอ่ะมันโดนแน่นอน
ไอคนที่มันพิมพ์ว่าโบพี่ชายโดนแน่นอน
นี่ไงนี่ไง
นั่นไงบอกแล้วโดนแน่นอน
แต่กูโดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่งเฉยเข้าที่แก้ม
แต่มันไม่ใช่อะ ผมไม่โดนผมไม่โดนเลย
โดนนัดหนึ่งเฉยเข้าที่แก้ม
ตายไหมพี่จันดี
ไม่ตาย
ไม่โดนใครเลย
ไม่ตายล้มแพบ
ไม่ตาย
เอาเมื่อกี้ตายได้ไงอ่ะ
น่ะเห็นไหมตัวสีฟ้ารอดอีกแล้วเห็นไหมเห็นไหม
โดนแค่ไม่กี่คนเองนะ โดนแค่คน
เห็นไหม
ผมอยู่ตรงกลางแล้วกันตรงกลางเลยถ้าใครยิงผมนะผมจะร้องไห้เอ้ยไม่ใช่ดิ
เดียว เจสัน
เห็นไหมเห็นไหม
หลบออกเดี๋ยวนี้
เห็นไหมเห็นไหม
เอ้ยไม่ต้องเอ้ยตรงนั้นโดนนะ ตรงนี้แหละไม่โดน
โอ้อุ้ย
อุ้ยฉันโดนเต็มๆอุ้ย
เกือบ ไม่โดนไม่โดน ไม่โดน
ไม่รอด
เดี๋ยวบอก
ไม่ โดน
ไม่โดน
เอาใครระเบิดอ่ะ ใครใช้ระเบิดวะ
ไม่รอดสีฟ้าสีฟ้ารอดไหมไม่รอดใช่ไหม
ไม่โดน
ไม่รอด
เออ
ไอ้โบนี่ไหน ฟรี350เหรอไม่เชื่อ กดไลค์เข้าร่วมกลุ่มนั่นบอกแล้ว
โอ้แหละ
เปิดร้านค้ามีอะไรให้ขา ไม่มีเงินกี่บาท
200
200แม่มาซื้อนี้ดิปืนลูกโม่
ทำไมยิงเดียวตายเหรอ
อยู่ร้านค้า
ไม่เราจะไปเล่นแมปอื่นนะคะน้องๆ
แบบนี้มันเบื่อ เบื่อยิงหัวกระต่าย แล้วเราก็จะไปเล่นแบบสปอย
อยากเล่นอีกตาหนึ่งก่อนอ่ะ
ไม่ได้ไปอัพปืนมาใหม่เหรอ
อืม
ผมก็เหมือนกันแต่ยังไม่อัพ
นี่ไม่ได้อัพปืนนะคะน้องๆซื้อตรงไหนอ่ะ
ลงช็อป
ช็อปช้อปปิ้ง
เอออุ้ยมีคนมาขอเป็นเพื่อนด้วยนะคะ
เวลาทำงานของเซฟ
เพื่อนมาขอเป็นเพื่อนฉันทำไมในนู้นว่าไหนซื้อนี่นะเอาลูกโม่
ไม่จะเอาไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมจะพิมพ์ในช่องแชทนะอ่านให้ด้วย
เอาลูกโม่เหรอ เอาลูกโม่เหรอ
ผมจะพิมพ์มั่วๆไปนะครับเผื่อมันมีคำเด็ด
เอาอะไร
เอาอะไรก็ได้ถ้าแม่ถ้าเงินแม่พอ
ไม่พอเดี๋ยวเอาไปซื้อสะสม
ก็เอาลูกโม่ง
ไม่เอา
โปรแกรม Roblox
เอาอ๋อหล่นพร้อมกันสองคนใครชนะ ไม่มี
ฮะ
ใครชนะใช่ไหม
ใช่
ได้
เพราะว่าเขาตกไปพร้อมกันเมื่อกี้นะคะน้องๆเอาอีกรอบหนึ่งอ่ะลูก เอาอีกขอแก้มือนะคะน้องๆ
รอบนี้นะครับผมก็จะอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมครับเพื่อทำให้ความปลอดภัยของผมนะครับได้ครับผมจะปลอดภัย ถ้าผมปลอดภัยนะครับผมจะให้เงินครับ คนละ1 บาทนะครับ ถ้าผมไม่ปลอดภัยผมจะให้เงินทุกคนเลยแต่ผมไม่บอกนะกี่บาท0 บาทครับคุณ
นี่มาแล้วมาแล้ว
ผมอยู่ตรงกลางไม่มีใครแรงผมหรอก จริง
ส่วนมากคนจะอยู่ขอบกันนะคะ
ส่วนมากผมจะอยู่ตรงกลาง
ใครพิมพ์อ่ะ
อย่าทำมัน
เฮ้ยอยู่ไหนถึงจะรอด ใครพิมพ์อะไรเขาก็รู้สิว่าตัวเองอยู่ตรงไหนเฮ้ย
ว้าวระเบิดผมอยู่หน้าระเบิดเลย
ใครมาใช้ระเบิด
<laughs> อ้าว
ไอ้เสื้อฟ้า
สีฟ้า สีฟ้ามันรวยอย่างวะเงินมันเยอะมาก
ยังไม่ใช้ปืนใหม่เลยเว้ย
ไอเวเอ้ย
บ๊ายบายค่ะน้องๆจบคลิปแค่นี้นะคะ ถ้าชอบกดติดตามคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้พี่ด้วยนะคะน้องๆอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ
มึงจะไปทำเวร
บ๊ายบาย
คำหยาบนะ